มาดูตรงถ้าแล้วต่อนะคะถ้าแล้วเป็นประโยคเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะลูกศรไปทางขวาหัวเดียวเนาะ สร้างสถานการณ์คือจิ๋วกวาดบ้านเสร็จให้เป็นประพจน์ P นะคะพ่อจะให้ขนมให้เป็นประพจน์ Q ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็คือพ่อรักษาสัญญาแสดงว่าถ้าครูใส่คำว่าถ้าเข้าไปเนาะถ้าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จแล้วพ่อจะซื้อขนมให้ถูกไหมคะตรงนี้เนาะ อันนี้ถ้าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จเป็นจริงถ้าพ่อซื้อขนมให้เนี่ยเป็นจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วพ่อรักษาสัญญาไหมคะถ้าลูกกวาดบ้านเสร็จพ่อซื้อขนมให้แสดงว่าพ่อเป็นไงคะรักษาสัญญาโอเคไหมก็เป็นจริงเป็นจริงสถานการณ์นี้นะแล้วถ้าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จล่ะ พ่อ ซื้อขนมให้แต่บอกว่าเป็นเท็จแสดงว่าพ่อซื้อขนมให้ไหมคะเป็นเท็จ ไม่ซื้อขนมให้พ่อรักษาสัญญาไหมเนี่ยไม่รักษาสัญญาประโยคนี้ก็เลยเป็นอะไรคะเป็นเท็จนั่นเองโอเคไหมประโยคนี้ก็เลยเป็นเท็จเพราะว่าลูกกวาดบ้านเสร็จน่ะแต่ไม่ซื้อขนมให้อ่ะ เป็นไงคะไม่รักษาสัญญาก็เลยเป็นเท็จมาดูอีกประโยคนึง จิ๋วกวาดบ้านเสร็จเป็นเท็จแสดงว่าจิ๋วกวาดบ้านเสร็จไหมคะไม่เสร็จค่ะ พ่อซื้อขนมให้ค่ะเป็นจริงค่ะเป็นจริงประโยคนี้เป็นจริงค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อรักษาสัญญา พ่อรักษาสัญญาก็คือพ่อซื้อขนมให้ถูกไหมคะดังนั้นถ้าเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วจริงมันจะเป็นจริงค่ะ มันจะเป็นจริงโอเคไหมถึงจิ๋วจะกวาดบ้านไม่เสร็จแต่พ่อก็ซื้อขนมให้อ่ะมันเป็นจริงค่ะ มาดูประโยคสุดท้ายนะคะ จิ๋วกวาดบ้านเสร็จเป็นเท็จแสดงว่ากวาดบ้านไม่เสร็จ พ่อ ซื้อขนมให้เป็นเท็จแสดงว่าพ่อไม่ซื้อขนมให้ พ่อรักษาสัญญาไหมคะ รักษาสัญญาเพราะว่าลูกกวาดบ้านไม่เสร็จแล้วพ่อก็ไม่ซื้อขนมให้ถูกไหมคะดังนั้นประโยคนี้ก็เป็นจริงนักเรียนดูดีนะอันนี้คือการสร้างสถานการณ์อธิบายถ้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแล้ว จะมีบรรทัดที่ต่างเพื่อนตรงนี้ก็คือถ้าหน้าจริง จิ๋วกวาดบ้านเสร็จแต่พ่อไม่ซื้อขนมให้หลังเป็นเท็จ มันจะเป็นเท็จทันทีถ้าเชื่อมโดยถ้าแล้วนอกนั้นจะเป็นจริงทุกกรณีนักเรียนจำแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวก็ได้จำความต่างบรรทัดเดียวก็พอใช่ไหมคะถ้าแล้วมีความต่างของเพื่อนคือเท็จมีบรรทัดเดียวนะคะ